สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านค่ะวันนี้เราจะมาพูดถึงประเด็นของน้องยูฟ่าดลพรสินโพนะคะที่กำลังลงแข่งให้กับทีมอารันมาเรยามากาตะนะคะในช่วงเซตที่2ซึ่งกำลังแข่งขันอยู่กับทีมควินซี่คาริยะของเจเจนุศราต้อมคำนั่นเองค่ะปรากฏว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยน้องยูฟ่าก็เต็มที่นะคะให้กับทีมมากๆนะคะเพราะว่าทางอารันมาเระเนี่ยก็ยังไม่ได้รับชัยชนะเลยนะคะพอเข้าสู่เซตที่2ก็เป็นเหมือนเดิมค่ะอย่างที่เราทราบกันดียูฟ่าเนี่ยเป็นคนที่ทุ่มเทตั้งใจอยู่แล้วนะคะแต่ในจังหวะที่น้องกระโดดไปนะคะแล้วก็ลงมาเนี่ยภาพที่เราเห็นคือน้องเนี่ยกุมเข่าตัวเองทางด้านซ้ายเลยนะคะเพื่อนๆในทีมก็ตกใจค่ะพากันเข้ามาดูนะคะเพื่อนที่อยู่ฝั่งทีมตรงข้ามทางควินซี่คาริยะเนี่ยเขาก็หันมามองด้วยความเป็นห่วงนะเพียวอัจฉราพรคงยศนะคะไก่วิมลรัตน์หรือว่าคนอื่นในทีมอารันมาเร่นะคะก็พากันเข้ามาดูค่ะทุกคนถือว่าเป็นอีกภาพหนึ่งนะคะที่เห็นแล้วก็ทำให้แฟนวอลเลย์บอลชาวไทยเนี่ยตกอกตกใจกันไปเลยทีเดียวนะคะสิ่งที่น่าสนใจค่ะอยู่ตรงนี้ค่ะตรงที่ว่ามีคอมเมนต์จากแฟนวอลเลย์บอลท่านหนึ่งค่ะเขาบอกว่าเอ๊ะมันเกี่ยวไหมที่นักกีฬาไทยเนี่ยทำไมช่วงนี้เนี่ยบาดเจ็บบ่อยนะด้วยอาการคล้ายๆกันแบบนี้เนี่ยฝึกผิดท่าหรือเปล่าตรงนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นนะคะที่มีหลายๆคนพูดถึงกันนะคะว่านักกีฬาสาวไทยของเราเนี่ยฝึกด้วยท่าทางที่ถูกต้องไหมนะแต่บางคนเนี่ยก็โต้แย้งนะก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นลูกแก้จังหวะที่น้องยูฟ่าขึ้นตีเนี่ยมันเป็นจังหวะที่ต้องแก้แล้วพอตีแก้ไปเนี่ยการบิดตัวเนี่ยก็อาจจะทำให้ยูฟ่านั้นถอยกลับมาแล้วเอาขาลงในจังหวะที่มันผิดอะนะคะก็เลยทำให้เกิดอาการบาดเจ็บซึ่งตรงนี้เนี่ยยังไม่รู้เลยว่าอาการของน้องเนี่ยหนักแค่ไหนหรือว่าเบาหรือว่าไม่ได้หนักหน่วงอะไรเนี่ยนะคะเราก็ต้องมารอติดตามอาการของยูฟ่าดลพรสินโพกันสักหน่อยนะเพราะว่าน้องยูฟ่าเนี่ยเคยมีอาการบาดเจ็บแล้วนะคะก่อนหน้านี้ที่เอ็นไขว้หน้านะคะซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็เป็นอาการบาดเจ็บที่เข่าขวาแต่ครั้งนี้เนี่ยมาเป็นที่ฝั่งเข่าซ้ายอาการบาดเจ็บของยูฟ่าที่เข่าขวาครั้งนั้นเนี่ยก็ต้องฟื้นตัวกันถึง1ปีเลยนะคะก็ถือว่านานพอสมควรเลยนะแล้วการกลับมาของยูฟ่าครั้งนี้เนี่ยก็มาเจอกับอาการบาดเจ็บแบบนี้อีกนะคะก็รู้สึกเห็นใจน้องมากๆเลยทีเดียวนะคะ ทีนี้หลายๆคนนะคะก็เป็นห่วงว่าอ้าวแล้วซีเกมล่ะจะยังไงนะคะถ้าเกิดว่าอาการของยูฟ่ายังไม่ดีขึ้นก็คิดว่ายูฟ่าคงไม่ได้ร่วมเล่นในรายการซีเกมนะคะน่าจะต้องเป็นคนอื่นมาร่วมลงแทนนะคะโค้ชออสก็ต้องทำการบ้านใหม่ก็ต้องวางแผนวางกลยุทธ์วางแท็กติกกันใหม่นะคะตรงนี้มีแฟนวอลเลย์บอลอีกกลุ่มนึงค่ะเขาบอกว่า นี่แหละเป็นเพราะนักกีฬาไม่ค่อยได้พักจริงหรือเปล่านะคะต่ายเองก็ไม่ทราบนะคะไม่กล้าฟันธงเลยนะคะก็ได้แต่เอาเนื้อหานะคะมาเล่าให้กับเพื่อนๆมาเล่าให้กับแฟนวอลเลย์บอลได้รับชมรับฟังกันว่ามีความคิดเห็นกันว่าอย่างไรบางคนเขาบอกว่าก็เพราะนักกีฬาสาวไทยของเราเนี่ยไม่ค่อยได้พักเลยใช้งานกันแบบตลอดทั้งปีเลยนะคะร่างกายมันเวลาใช้งานหนักมันก็ต้องมีผิดมีพลาดกันบ้างมีอาการบาดเจ็บกันบ้างเป็นแบบนี้แหละร่างกายเนี่ยแทบจะไม่ได้ฟื้นตัวเลยนะคะก็คือตั้งแต่รายการ VNL วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกมาเนี่ยนะคะหรือว่าอาจจะเป็นมาลีกของต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยนะคือไม่ได้พักเลยอะนะก็เลยเป็นแบบนี้นะคะแฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยคิดเห็นกันว่าอย่างไรนะคะก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ ประเด็นต่อมาค่ะที่เขาพูดถึงกันนั่นก็คือ เรื่องของความสูงค่ะบางคนก็คอมเมนต์มานะซึ่งต้องบอกว่าเป็นคอมเมนต์ของแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยเราเนี่ยแหละค่ะ คอมเมนต์มาบอกว่านักกีฬาที่ไม่ได้สูงมากเนี่ยเวลากระโดดเนี่ยเขาก็ต้องพยายามกระโดดให้สูงเพื่อที่จะหนีบล็อกเพื่อที่จะหนีมือของคู่ต่อสู้ให้ได้และเวลาลงพื้นเนี่ยก็จะต้องลงแรงกว่าคนอื่นโอกาสในการกระแทกพื้นก็จะหนักกว่าคนอื่นประมาณนี้ค่ะอันนี้เกี่ยวไหมนะคะก็แต่เห็นว่ามันเป็นคอมเมนต์ที่น่าสนใจนะก็เลยได้หยิบยกมาพูดคุยกันนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะเมื่อเราได้เห็นคลิปนะคะการแข่งขันระหว่างอารันมาเรยามากาตะกับควินซี่คาริยะเนี่ยโอ้โหช็อตนั้นก็ทำให้เราใจหายใจคว่ำเลยทีเดียวนะคะในช่วงที่น้องยูฟ่าล้มลงแล้วก็กุมเข่าซ้ายของตัวเองนะคะก็ทำให้รู้สึกว่าโอ้โหสงสารน้องจริงๆค่ะเห็นแล้วก็แบบน้ำตาจะไหลตามเลยน้องคงเจ็บมากๆเลยอะค่ะทุกคนทีนี้เชื่อว่าทางสโมสรของอารันมาเรยามากาตะของทางฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะดูแลนักกีฬาได้อย่างดีอยู่แล้วนะคะด้วยเทคโนโลยีด้วยวิทยาศาสตร์การกีฬานะคะก็จะสามารถช่วยฟื้นฟูร่างกายของน้องยูฟ่าได้นะคะแต่เชื่อแบบนั้นนะคะอย่างไรก็ตามทางอารันมาเระเนี่ยเขาจะดูแลอยู่แล้วเขาไม่ได้ทิ้งนักกีฬาอยู่แล้วนะคะทุกคนตรงนี้ก็ไว้ใจได้นะ เราก็มาร่วมให้กำลังใจน้องยูฟ่าดลพรสิงห์โพนะคะน้องเนี่ยมีความใจสู้มากๆเลยนะจากที่เคยเจ็บเข่าขวารอบนี้มาเจ็บเข่าซ้ายอีกโอ้โห คือต้องเอาใจช่วยจริงๆให้ยูฟ่าหายดีหายในเร็ววันนี้นะคะแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยก็ร่วมให้กำลังใจน้องยูฟ่าดลพรสินโพกันได้เลยนะคะเอาล่ะซีเกมนี้เราก็ต้องมาลุ้นด้วยนะคะว่าจะมีรายชื่อของน้องยูฟ่าไหมจะหายเจ็บทันไหมด้วยนะ เอาละค่ะแฟนวอลเลย์บอลคิดเห็นกันว่าอย่างไรนะคะคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ